ก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องผู้ชายพันดี Channel ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกด Subscribe เราด้วยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับผมทางตัวเกมได้อัปเดตนะ การหมุนวงล้อสปินนะครับเพื่อนๆ โดยนำหมูรถซิ่งแล้วก็หมูทองปีกขาวนะครับออกไปแล้วก็เอาหมูอาคาอิตู่มาแทนนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มยาเสริมพลังมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาหมุนให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มีหลายคนนะที่หมุนแล้วก็ได้อะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว อินโทมา โอเคนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นมีหลายคนหมุนทีละครั้งได้นะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนทีละครั้งดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ คนที่ได้นี่ถือว่าดวงดีมากเลยนะครับ ถ้าผมได้นี่ มันจะเยี่ยมไปเลยนะ เอ่อ ยังไม่ได้อะไรเนาะตอนนี้ เพื่อนๆคิดว่ามันจะได้ไหมอ่ะ เพื่อนๆท่านไหนหมุนแล้วได้อะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆได้กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาหมุนทีละสิบครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ ดูซิว่าจะได้ไหม มันควรจะได้นะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะเกลือไปนะ โอ้ย ยังดีนะครับ ยังได้ยีนมา โอ้โห ไม่นะ คนอื่นทำไมเขาหมุนได้กันนะเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ โอ้โห คือแบบ คนอื่นเขาหมุนได้ไงเนี่ย อือหือ รวยไปอีกเพื่อนๆครับ โอ้โห มีเพื่อนๆท่านไหนที่หมุนทีเดียวเราได้เลยไหมเนี่ย อะไรไงครับเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าใหม่นะ โอเค มันต้องได้บ้างสิ โอ้โห จะใจร้ายเกินไปหน่อยละ อือหือ คือถ้าไม่ได้อะ ได้ยีนก็ยังดีนะเพื่อนๆ ยังพอปลอบใจได้นะ ถ้าได้ยีนเนี่ย มาหน่อยดีครับ จี เอ็ม ระบบจ๋ามาหน่อยนะจ๊ะ ต้องมาแล้วแหละเพื่อนๆ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อย่าใจร้ายกับเราเลยนะ เฮ้ย จะไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้โหเพื่อนๆ จะใจร้ายเกินไปแล้ว อือหือ ทำไมคนอื่นเขาหมุนเราได้ง่ายจัง โอ้โห รวยจัดเลยอะ จี เอ็ม เนี่ย เหมือนเป็นการเรียกเพชรคืนยังไงไม่รู้แฮะ กว่าจะสะสมได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพื่อนๆ กว่าจะมี สองพัน เพชรได้นี่มันยากอยู่นะ ต้องทำ quest ทุกวันอย่างนี้ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย อือหือ จะไม่ได้จริงๆเหรอ มาหน่อยดีครับ ฮัลโหล อย่าใจร้ายกับเรานักเลยเนาะ อือหือ ฮัลโหล อยู่ไหนเนาะ โอ้โห เพื่อนๆ ตอนนี้เราหมด พันเพชรแล้วนะ รู้สึกจะพันหนึ่งแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใกล้เคียงแล้วแหละ ผมจะหมุนจนเพชรเหลือ หนึ่งพัน นะครับ เพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะ มันหมุนแล้วมันเกลือขนาดนี้มันไม่ได้อะไรเลย ทำไมคนอื่นดวงดีจัง ช่างโชคร้าย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มันยากขนาดนี้เลยเหรอครับเพื่อนๆ มันไม่ควรที่จะยากขนาดนี้นะ เออ โอ้โห ดูแต่ละอย่างที่เกมมัน drop มาสิครับ มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะ ดูดิ มาไงเนี่ย จะบ้าตาย เฮ้ย คลิปนี้เหมือนผมมาบ่นเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห เจ๊งกันพอดีครับ ถ้าสำหรับคนที่เติมเพชรแล้วก็มาหมุนนี่ไม่คุ้มเลยนะครับเพื่อนๆ กว่าจะมีเพชรขนาดนี้นี่ยากอยู่นะ โอเคผมจะลองอีกสามรอบแล้วกันเนาะ มันไม่ได้อะไรอ่ะ อืม ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ต้องมาแล้วเหรอรอบนี้อ่ะ มันต้องมาบ้างสิ ผมเตรียมดีใจรอแล้วนะ จะไม่มาจริงเหรอ มาสิเพื่อนๆ โอ้โห มันไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ จะทำยังไงกับมันดีอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มันจะไม่ได้จริงๆเหรอ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะเนี่ย คือเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพชรนะครับ จนกันพอดี มันไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ มันมีวี่แววที่จะได้บ้างไหมครับเนี่ย โอ้โห ยังดีนะ ยังได้ยีนอ่ะ มันยังพอมียีนบ้าง ดูดีอะไรมันออกมาครับเพื่อนๆ อือหือ ซึ้งเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ใจร้ายมาก เฮ้อ มันไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย มาหน่อยสิครับ พี่เอ๋ย โอ้โห พอแล้วนะ เดี๋ยวผมลองไปเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ผมจะลองหมุนสักหน่อยหนึ่งเนาะ เผื่อมันจะฟุก โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับ เราจะมาลองหมุนนะ ว่ามันจะได้ไหม ถ้ามันไม่ได้อีกนี่ก็คือไม่รู้ว่าดวงผมไม่ดีหรือว่าเกมมัน drop ยากนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่มีเพชรน้อยๆ ก็เก็บเพชรไว้ใช้ดีกว่านะครับ ถ้ามันไม่ได้นี่อย่างเกลือเลยนะ เพชรนี่ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เอามาหมุนทิ้งหมด โอ้โห ดูดีมันออกแต่เงินน่ะ คงไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ ผมยอมนะ ดูดี มาให้สักตัวหน่อยดีครับ มันจะไปยากอะไรแค่ตัวเดียวเนี่ย โอ้โห ดูอะครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่หมุนครั้งเดียวเราได้เลยนี่ ดวงดีจัดเลยนะผมว่า มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อะไรเนี่ย ผมหมดเพชรร่วมๆ สองพัน แล้วนะครับตอนนี้ คือไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ใกล้เคียงด้วย เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเพื่อนๆ โอ้โห มาหน่อยดีครับ มันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เหมือนตัวเกมเขามาทวงเพชรคืนนะครับเพื่อนๆ คือเก็บเพชรคืนอะ เราไม่ได้เลย รอบสุดท้ายนะครับ ผมไม่นั่นละ โอ้โห อีกครั้งหนึ่งอะ โอ้ มันแบบ มันไม่ได้จริงๆอ่ะเพื่อนๆ พอแล้ว ผมพอแล้วนะ ยอมครับเพื่อนๆ ไม่ได้อ่ะ ซึ่งความสามารถพิเศษของหมูตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือป้องกันการโดนวางไข่งูเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ แค่มีอยู่ในฟาร์มแค่นั้นนะครับ ก็ป้องกันการโดนวางไข่งูเลยเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ผมไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ผมหมดเยอะอยู่นะ คือไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับเพื่อนๆ เหมือนระบบเกมมันมาเก็บเพชรคืนอะ เหมือนเอาเพชรมาคืนเขาเลยอะครับเพื่อนๆ โอเค ก็มาสรุปกันนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการหมุนเนาะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ ก็ความสามารถพิเศษของหมูนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ก็คือป้องกันการโดนวางไข่งูนะครับเพื่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แค่มีอยู่ในฟาร์ม อ่า ถ้าเป็นหมูตัวอื่นเนี่ย อาจจะ drop เป็น item เนาะ drop เป็นอัญมณีอะไรประมาณนี้ ก็หมูตัวนี้ครับเพื่อนๆ ก็ป้องกันการโดนวางไข่งูเนาะ ก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็พิจารณาดูเนาะว่าควรจะหมุนดีไหม หรือว่าไม่ควรจะหมุนดี คลิปนี้ก็ไม่ได้มีการชี้แนะนะครับ ว่าให้หมุนหรือว่าไม่หมุนดี เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจแล้วก็ไปปรับใช้เอาเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ ใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย